อยู่ดีๆ ก็มีชาบูแถมหม้อที่กลายเป็นต้องเรียกว่าเป็น Talk of the Town ของช่วงเก็บกักตัวกันเลยทีเดียว ตรงนี้มันมายังไงฮะ
มันมาจากเราไม่ได้คิดเองครับ มันมาจากที่ผมรู้จักกับโรงงานที่เขาประกอบหม้อทำแบรนด์ของตัวเองในเมืองไทย แล้วเขาก็สต็อกเขาค้างบานเลย ส่งไปห้างใหญ่ๆ
อืม
ห้างใหญ่ก็ยังไม่รับเพราะห้างก็ปิด เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยต่อมึงเอาไปดูไหมว่าเล่นโปรอะไรด้วยกันได้บ้าง
อืม
ณวันนั้นเรา
อ๋อ
ยังทำ Mystery Box อยู่ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร
อือฮึ
จนคุยกับเชฟว่าเฮ้ย แถมหม้อไปเลยดีกว่าไหมขายเป็นเซ็ตเราไม่ได้ใช้คำว่าแถมหม้อหรอกเราใช้คำว่าคือขายรวมกันเป็นชาบูเอาหม้อพร้อมไปเลย เพราะว่าเราก็คุยกับเขาตรงๆว่าแบบเฮ้ยให้ราคาเราได้เท่าไหร่เขาก็ยอม dump ราคา ลงมามากกว่าราคาตลาด อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาเขาก็ dump ลงมามันก็เราก็ลองคิดดูว่าเฮ้ย เออว่าราคาประมาณนี้กูขายได้นี่หว่ากำไรอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าน่าจะไปได้ทำไมเรามาเฉลยวิธีคิดดีกว่า
อืม
บอกสำหรับทุกคนวิธีคิดเลย สมมุติต่อปกติเราเป็นร้านอาหารถูกไหมครับกับเรามีลูกค้าปกติสมัยก่อนเนี่ย
ครับผม ครับ
traditional ก็คือลูกค้าเดินเข้าหาร้าน ร้านไม่ต้องง้อลูกค้า
ใช่ครับ
ฉะนั้นมันก็จะมีแค่ปาร์ตี้ก็จะมีแค่ร้านอาหารกับลูกค้า2งาน
ครับผม
แต่พอวะณวันที่มี Delivery มันไม่ได้มีแค่2ปาร์ตี้แล้ว มันมี
ครับ
คน courier มาส่งตรงกลาง
เดะ
Delivery Platform ทั้งหลายมาส่งตรงกลาง
อือฮึ
ฉะนั้นเงินก้อนเดียวกันมันต้องถูกแบ่ง3ส่วนอยู่แล้ว
ครับผม อืมอือฮึๆ
แต่ไอ้เงินก้อนตรงกลางเนี่ยมันช่วยให้ ลูกค้าสะดวกมากขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้ ผลิตภัณฑ์มี value มากขึ้น
เออจริงครับผม
พออย่างนั้นปุ๊บเราก็เลยคิดว่าทำไมกูจะต้องไปเสีย 30% ให้กับคนตรงกลางที่ไม่ได้สร้าง value ให้กับลูกค้าทางตรงขนาดนั้น เราเอา 30% ที่ต้องจ่ายเขาเนี่ย มาใส่ลงใน product ให้มันดีเลยได้ไหม แล้วให้ลูกค้าเดินมาหาเราแทน
อ๋อ
คือแทนที่จะเป็น push เราเป็น pull ดึงลูกค้ามา แล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าเออ
ครับผม
กูก็ไม่ต้อง delivery ก็ได้นี่หว่า เสียเวลาขับรถไปเอาที่ร้านมันหน่อย แต่กูได้หม้อมาเลย จริงๆ เท่ากับค่าหม้อตรงเนี้ย สมมุติต้นทุนหม้อผมสัก500บาทแล้วกัน
อือฮึ
ผมไม่ได้จ่ายเต็ม500นะ ผมอาจจะเข้าค่า delivery ที่ผมควรจะต้องจ่าย 30% ให้กับแพลตฟอร์มทั้งหลายสัก300กว่าบาท เอามาแปะไปในค่าหม้อแล้วผมก็เติม
ครับ
margin ตัด margin ของผมอีก100กว่าบาทใส่เข้าไป แต่คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือลูกค้าและอย่างที่2คือมันว้าว
อืม อืมใช่
ทุกอย่างที่เพนกวินจะทำถ้าคุณลองไปทุกคนลองไปดูโปรเพนกวินตั้งแต่ไหนแต่ไรเราจะดูคำว่า wow factor เสมอ เราทำอะไรขึ้นไปปุ๊บลูกค้าว้าวไหม
ครับ
ลูกค้าได้ไหม ถ้าลูกค้าได้ หน้าที่ต่อมาคือทำให้ร้านได้ด้วย เราจะไม่ดูก่อนว่าเฮ้ยโปรไหนร้านถึงได้
อา
เพราะบางทีบางโปรร้านได้แต่ลูกค้าไม่ win ลูกค้าก็ไม่เอา
เอาลูกค้าให้วินก่อน
ใช่เราคิดอย่างนี้มาตลอดเราคิดว่าลูกค้า
อืม
win ร้านก็ต้องจัดการเพื่อให้ win ไม่ใช่ว่าลูกค้า win ลูกค้า win สั่ง Delivery แล้วลูกค้า win ปรากฏว่าร้านแม่งเจ๊ง
เราเห็นตั้งแต่หม้อชาบูแล้วล่าสุดก็มีที่ไปจัดโปรกับ SCB เป็นหม้อปิ้งย่าง อยู่ดีๆอยู่ดีๆทำไมชาบูเพนกวินถึงไปทำปิ้งย่างได้พี่อยากรู้ตรงนี้มากเลย
ครับ เอาจริงๆเนี่ยเพนกวินมีแผนจะทำปิ้งย่างมาประมาณ5ปีแล้วเคยตั้งเพจชื่อเพนกวินกริลด้วยซ้ำ
ครับผม
แล้วก็เอ๊ะ เราไม่ควรจะแตกแบรนด์ไปสิ่งที่เราไม่ถนัดนะตอนนั้น
ครับ
ก็เลยหยุดไปแต่พอเป็น Delivery อ่ะ Operation มันไม่ต้องมีเตาปิ้งย่างให้เขาหมายถึงว่าเราไม่ต้องก่อสร้างร้าน มันเป็นแค่ออนไลน์ซึ่งเรามีเครื่องสไลด์อยู่แล้วเรามีเนื้อที่ดีอยู่แล้ว
อือฮะ ครับ
แล้วน้ำจิ้มปิ้งย่างสำหรับเรามันง่ายมากเรามีเชฟที่อยู่กับร้านปิ้งย่างมาเยอะ เราก็เลยคิดว่า
อือฮึ
ชาบูกูก็เริ่มหมดมุกแล้วเว้ย ลูกค้าบางคนเขาก็คงอยากกิน อะไรที่มันปิ้งปิ้งย่างย่างหน่อยเพราะเนื้อที่เรามีอ่ะจริงๆอ่ะเนื้อของเรามันทำปิ้งย่างอร่อยกว่าชาบูเพราะเป็นเนื้อลายไขมันแทรกแล้วเราก็เปลี่ยนแค่ความหนาจาก1มิลเป็น2มิลเราก็ได้ปิ้งย่างซึ่งโรงงานนั้นเขาก็มีหม้อปิ้งย่างที่ดีไซน์ดีพอดีเราก็เลยคุยกันว่าอ้าวงั้นเราทำโปรหม้อปิ้งย่างดีกว่าโดยที่
ครับ อือฮึ
SCB ก็มาช่วยโปรโมตตรงนี้